สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ดู ต้นลิ้นมังกรออกดอกนะคะ ที่บ้านออกเต็มเลยค่ะ ต้นลิ้นมังกรนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วดอกของเขานะคะ ก็จะออกมาตรงบริเวณโคนต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ นี่นะคะ เขาจะออกมาจากโคนต้นค่ะ แล้วก็ชูกิ่งขึ้นมานะคะ ว่ากันว่าถ้าบ้านไหน ลิ้นมังกรออกดอกนะคะ ก็จะมีโชคมีลาภ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่ต้นนี้ก็ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ ก็ยังออกดอกเลยค่ะ คลิปลิ้นมังกรออกดอกก็ขอจบลงตรงที่นี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยค่ะ